สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับแหมดวงโชคลาภในเดือนกุมภานี้จะเป็นอย่างไรนะครับมาเริ่มต้นกันอย่ารอช้านะครับได้ไพ่ Strength เนี่ยมันพูดถึงอะไรเขาพูดถึงผู้หญิงเก่งนะพูดถึงหัวหน้าพูดถึงคุณแม่นู่นนี่นั่นอะไรที่เกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยในเรื่องของล็อตเตอรี่นะเรื่องของหวยอ้าวเลือกกันไปนะครับนะหรือคุณอาจจะตามผู้หญิงที่เขามี power มีในเรื่องของชื่อเสียงนู่นนี่นั่นนะครับตามไปนะก็จะโอเคนะครับนะเขาบอกงี้นะได้ไพ่6ดาบเนี่ยนะหรือ6มีดเนี่ยนะเขาบอกว่าเห็นไหมตามน้ำเขาบอกว่าไปซื้อในเรื่องของล็อตเตอรี่เนี่ยนะครับใน ใกล้ๆน้ำริมน้ำนะเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของการดึงดวงดึงโชคดึงลาภนะครับนะซื้อกับ ผู้ชายนะหรือว่าโอเคแหละไม่รู้จะเจอผู้ชายหรือผู้หญิงก็เอาโอเคเอาคนที่อายุใกล้เคียงคุณเนี่ยก็ลองเลือกล็อตเตอรี่ดูนะครับนะในเดือนนี้นะครับนะไม่แนะนำให้ทำรับจ็อบรับอะไรนะหรือว่าหาเงินหาทองจากอาชีพเสริมนะครับเขาบอกว่ามันไม่ค่อยคุ้มกันนะไม่คุ้มเหนื่อยนะเหนื่อยไปแล้วอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับก็พักก่อนนะบางคนบอกว่ากูพักก่อนก็ได้วะนะก็ลองดูนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎทุกท่านเลยนะครับ